สี่ห้าหก Channel
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก ชาแนลเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย จี ทู จี Galaxy เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันผีดาดาเนาะครับพี่น้องเนาะอาทุน เก้าพัน นะครับเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet สองร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ห้าสิบรอบเงาเงา เฮ้ย ไปครับผม อากามาเล่นเกมอันผีดาดาเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดียามมื้อแรงนะครับก็มาแล้วมาแล้วนะครับผมนะ อาก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับผมนะสำหรับ จี ทู จี Galaxy นะครับผมนะมือนี้ก็อยู่นี่เบิดมือครับผม <laughs> อ่ะกะล่าโบนัสยาวกันไปนะครับผมสำหรับเกมอันบุ๊กนะครับผมนะ <laughs> ไอ้วันพีชวันพีชบุ๊กบุ๊กนะครับ อ่ะไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ยังเงียบจ้อยอยู่เลยนะครับ เกมผีบ้านี่ถ้าได้คอมโบนี่คอมโบโหดอีหลีนะครับผมนะเอาละไงจังหวะนี้เข้าโบนัสเลยไหมเอ่ยเรียบร้อยเบรกเบรกสวยงามเอาละไงจังหวะนี้โบนัสมาไวนะครับผมนะเอาละนะครับผมเอาละ <laughs> อ่ะครับผมแตกไม่แตกมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอให้เข้าโบนัสไว้ก่อนสวยงามเอาละไงก็คอมโบก็จะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะสวยงามนี่เห็นบ่คูณโหดอีหลีเด้อ ยังยังนะครับผม มันต้องแบบคอมโบไหลต่อเนื่องแบบวายแตกกระจัดกระจายนะครับผมนะเอาแบบวายแตกเต็มจอนะครับผมอืม แตกโหดแตกเวอร์วังอลังการงานสร้างอีหลีเด้อสิบอกให้ เอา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 คือเป็นทรงนี้แล้วบาทที่นี่เอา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  เอา เอาเอา สวยขบวนตะนั่งขบวนตะนั่งเอ้ยขบวนตะนั่งขบวนตะนั่งโอ้ คอมโบไม่ไหลนะครับผมนะสดใหญ่ๆไม่มาเลยนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโบนัส bet สองร้อยจบแล้วนะครับผมจบไปที่พันสามนะครับผมนะว้ายจะไม่แตกหน่อยแตกคักแตกเนี่ยโพดนะครับผมไปกันต่อเลยนะครับ ยังวะ สวยนี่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 คอมโบมาอีกแล้วคอมโบมาอีกแล้วโอ้ย scatter มาสองตัวเนาะ อ่า ตอนนี้นะครับผมนะเข้าโบนัสไวนะครับแต่ยังบ่ทันได้อีหยังครับผมเงียบกริบ อืม ก็ยังป๊อปป๊อปเป๊ะๆอยู่นะครับผมนะเอาแล้วไงวายแตกจังหวะนี้สวยงามมาขบวนตอนนึงขบวนตอนนึง เนี่ยมันโมมานะครับผม มันยังบ่ทันไหล <coughs> สวยเอาละไงวายแตกจังหวะนี้คอมโบสวยงามวายแตกสองได้ไซอยู่นะมาบ้างเอ็มเครื่องสิครับผมมีต่อมีแต้มด้วยเลยเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มอู้บางนี้ก็รางวัลก้อนตัวนะครับผมนะ เออจังสี่นี่แม่นะครับผม รางวัลก้อนหยอกก้อนใหญ่มาจากเทือเนี่ยมันเป็นเงียบกริบ โอ้ย เอาอีหลีเด้อเกมนี่ถ้ามันได้แตกนะครับมันคอมโบแบบต่อเนื่องแบบปัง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 เลยนะครับผมนะ เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยได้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 สวยงามนะเนี่ยเห็นบ่นั่นนะเห็นตะติงมันน่ะนะเรียบร้อยครับผมโบนัสรอบที่สองมาแล้วนะครับผมนะ ได้มาสิบสองสปินครับผม <coughs> ขอไปนะครับ ช่วงนี้ฝนมันก็ตกดุนะครับผมมันก็เฮ้ยไว้แตกสามแบบนี้เต็มก็เต็มกันสิครับผมไม่ก็เต็มกันครับผมไม่ก็เต็มกันครับผมไม่ก็เต็มกันครับผมเอานี่ครับผมคูณไหลเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มโอ้บางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับผมนะอีก หกพันสามร้อย นะครับ เว้ยบางซูเปอร์ยังไม่ทันออกเลยครับพี่น้อง แต่ว่าได้คูณหกมาล้อแล้วครับผม ถ้าคูณหกล้อจากซีมันก็วะวาบนะครับสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้คอมโบตอนนี้ก็เต็มเก่งสิครับผม เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มโอ้บางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับผมนะอีก สี่พัน พี่น้องเอ้ย เนี่ยถ้ามันคอมโบตอนนี้นะครับตัวคุณมันก็จะไหลไปนะครับพอถือสดใหญ่นี่อลังการงานสร้างเลยนะครับผม ใส่เอาแล้วไงวายแตกสองแบบนี้ก็เต็มขึ้นสิครับผมมีต่อมีแต้มด้วยอืมอ่าคูณสิบเอ็ดล้อเต็มเคียงครับผมขอเน้นๆขอเน้นๆ เต็มจอเต็มจอแตกเต็มจอแตกเต็มจอเฮ้ย free game ใน free game ฟรีในฟรีฟรีในฟรีเอา free game ใน free game ครับผมสวยงามสวยงาม เอาละนะครับผมได้เพิ่มอีกสิบสอง spin ครับผมเว้ยลองเบิ้งสแล้วนะครับผม ไม่แตกให้มันรู้ไปนะครับบาทที่เหนียว ไม่แตกให้มันรู้ไปสวยงามตัวแพงแตกมีเมื่อเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มอู้บางนี้ก็รางวัลก้อนโตนะครับผมนะห้วย บางมีกอกมีกะซุปปอกซุปเปอร์มันยังบ่ทันมาเลยนะครับผม ออกแต่รางวัลก้อนตัวนะครับผม สปินเขาหลายสปินเขาหลายตัวคูณเขาก็หลายนะครับผม ว่าแต่สกิดนะครับผมนะสกิดก็แตกแล้วนะครับผม ห้วย สวยเอาละไงวายแตกจังหวะนี้โอ้ย free spin กับ free spin อีหลีนะครับผมนะ ที่ไม่แตกหน่อยแตกคือเนาะเฮือ เอาแล้วไงจังหวะนี้ free game ใน free game อีกรอบเลยไม่เอ่ยอึบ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 ขอ free game ใน free game อีกรอบอีกรอบอีกรอบ เบรกสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้ครับ free game ใน free game อีกรอบนะครับผมนะเออก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โห free spin กับ free spin อีหลีเนาะมาแล้วพี่น้องสวยขบวนตอนหนึ่งมา เงียบกริบ มามามาขอเน้นๆหน่อยแล้วกันนะครับผม ขอหนักๆเน้นๆหน่อย สวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้คอมโบต่อเนื่องเอ้ยคอมโบต่อเนื่องอีก เอาอย่างหน่อยก็ได้สะสมตัวคูณครับพี่น้อง ตอนนี้คูณสิบแปดรอเต็มเคียงนะครับผมนะ คูณสิบแปดรอเต็มเคียง โอ้ย โอ้ยฟิตาปินอีหลีวะ โอ้ย <laughs> ฟิตาปินสวยงามมาไว้แตกสองใส่งานแหนบ้านก็เอฟเก่งสิครับผมเฮ้ยบางทีบางอย่างก็เอฟเก่งสิครับผม เอฟเก่งครับผมมีไหมเอ่ย เอฟเก่งเอาไหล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 ยาวๆไหลยาวๆไหลยาวๆเน้นๆนะครับเอาไว้แตกสี่แบบนี้ก็เอฟเก่งสิครับผมไม่ก็เอฟเก่งสิครับผมเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มๆนะครับโอ้บางนี่ก็ซูเปอร์หวานเปียบเลยนะครับผมนะช็อตสามร้อยเท่าเน้นๆเออมันไม่ได้ซี่ไหม ว้ายแปดหมื่นไปแล้วครับผม พี่น้องเบิ้งตัวคูณทางเทิงบุญนะเออถ้าไหลแบบว่าหันแจ็คสุดนะครับพี่น้อง แต่นะครับเอาแล้วไงเฮ้ยขอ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 อีกรอบอีกรอบอีกรอบโอ้ยเบลงนะครับ แต่ก็ที่รู้ๆกันนะครับผมนะสำหรับค่าย pg นะครับถ้าตัวคูณมันเยอะนะครับมันไม่ค่อยจะแตกมาแล้วก็เอฟเก่งสิครับผมเอ้ยมันแตกเว้ยเอฟเก่งครับผม เอฟเก่งครับผมเฮ้ยมันแตกเว้ยเรียบร้อยเลยนะครับผมรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มโอ้บางนี่ก็ซูเปอร์หวานเปียบเลยนะครับอีกสามหมื่นเออเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> แตกแสนไปแล้วนะครับผม อ๋อใส่งานเนี่ยคูณสามสิบเอ็ดโอ้ยไม่ได้ใส่จ่อยนะครับเอาโอเคนะครับผมนะก็จบไปที่หนึ่งแสนเอ็ดนะครับเกือบหกร้อยเท่าเออเออ เป็นยังไงอ่าโอเคนะครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันโครงกระดูกนะครับพี่น้องเนาะอาทุนแปดพันนะครับผมแล้วก็ฟาดมาแสนสองหวานเปียบเลยนะครับผมนะ แม่นว่าเก้าพันเก้าพันนะครับเออตามนั้นเลย <laughs> ป้าไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะได้แล้วก็แยกย้ายกันครับผมเอาไป เอาข้ามุย